เรื่องราวของแสงสีฟ้าที่มันเข้ามาสู่ดวงตาของเราแล้วเนี่ยมันทำร้ายและทำให้ก่อเกิดโรคอะไรที่แบบรุนแรงได้บ้างไหมคะดรจ๋า
เบื้องต้นนะคะจะมีอาการตาแห้งตาล้า
ค่ะ อืม
แต่ที่หนักๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม
โอ
นะคะที่ดร.เล่าให้ฟังถึง
้
mechanism ของมันว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ แล้วกว่าที่เราจะสังเกตว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการรุนแรงถึงขั้นเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมแล้วเนี่ยมันมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกไหมคะดร
อาจจะเป็นเรื่องของการมองเห็นนะคะ
อืม
บางคนเห็นภาพมัวไม่ชัด บางทีเห็นเป็นจุดๆอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปเช็คตาดีกว่าอย่าปล่อย
ค่ะ อืม
แล้วจำนวนอีกชัดเจนก็คือมักจะตาแห้งพอตาแห้งใช้มือเนี่ยป้ายตาอยู่ตลอด
ไว้
ค่ะๆ
เวลา
อ๋อ
อันนี้ก็ยิ่งอันตรายเพราะขณะที่เราป้ายมือเราไม่รู้สะอาดหรือเปล่า
ค่ะ อืม
มันกลับยิ่งนำเชื้อเข้าไปสู่สายตาเรา ครับ
อืมค่ะแล้วแบบนี้เนี่ยหลายๆคนพอฟังแล้วเนี่ยแทบจะไม่กล้าจับมือถือเลยนะคะรู้สึกว่าเอ๊ะจะวางดีหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยเราพอจะมีวิธีการป้องกันเรื่องของแสงสีฟ้ากับดวงตาของเรายังไงได้บ้างคะดรจ๋า
การป้องกันนะคะใช้แว่นกรองแสงจะช่วยได้นะคะการติดฟิล์มกรองแสงก็ช่วยได้
ค่ะ อืม อืม
การพักสายตาบ่อยๆ
อืม
ก็มีสูตร 20 20 20 เวลาเราเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือหรือแท็บเล็ตหรือจอทีวีเนี่ยสัก
มีสูตรใช่ไหมคะ ค่ะ
20 นาทีเราก็ควรจะพักสายตาด้วยการมองไปไกลๆอย่างน้อยสัก 20 ฟุต ก็ประมาณ
อ๋อ
20 วินาทีนะครับเพื่อสายตาเนี่ยมันไม่ต้องไปเพ่งอยู่ตรงนั้นจนเกิดความล้ามากให้มันเกิดการพักลงไปบ้าง
ค่ะ อืม อ
นะครับ
ื
อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะช่วยได้
ม ค่ะดรขามาถึงเรื่องของอาหารกันบ้างหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของตาล้าตาพร่าอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าอยากจะทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตาตรงส่วนนี้ค่ะเรามีอาหารอะไรที่แนะนำไหมคะดร
ครับ คือภายในอาหารจะมีก็เรียกว่าแบบ micronutrient หรือว่าสารที่ช่วยในแง่ของการบำบัดตาเราเนี่ย
อืม
จากอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะฮะก็ส่วนใหญ่อยู่ในผักและผลไม้
อืม
อย่างเช่นว่าในผักสีเขียว
อ๋อ
อะไรพวกนี้ก็จะมีสารพวกแซนโทฟิลหรือว่าอย่างพวกสารแคโรทีนนะฮะ
ค่ะ
ก็อยู่ ในพวกมะเขือเทศนะครับอยู่ในแครอท
อืม ค่ะ
อะไรพวกนี้ก็จะมีสารแคโรทีน
อืม
แล้วก็อีกสารนึงก็คือแอนโทไซยานินก็ประกอบพวกไอสารที่มีสีแดง
อืม อืมค่ะ
สีเหลืองสีฟ้าสีม่วงไอสารเหล่านี้นะครับซึ่งอยู่ในผักและผลไม้นะครับซึ่งในผักสีเขียวก็มีแอนโทไซยานินเป็นบ้านเราก็มีเยอะก็คือพวกดอกทานตะวันแต่แอนโทไซยานินเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะใช้ประโยชน์ได้มีอยู่แค่ชนิดหรือ2ชนิดนั้นเองที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในเรื่องของการปกป้องดวงตาได้อย่างแท้จริง
อืม ค่ะ อื ม